สวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ลองมาให้ชมกันนะครับ เป็นพระพุทธชินราช เนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินเผา ผมคิดว่าอันเนี้ย ผมมาไปเจอที่ ถ้าจะบอกว่าอายุเป็นยังไง ผมมาคิดว่าประมาณสัก น่าจะอยู่สักประมาณ 60-70 ปีน่าจะได้นะ ผมว่านะ ประมาณนั้น เพราะว่า ไปเจอในไหโบราณ แต่ว่าไหโบราณเนี้ย สมัยก่อนของไหโบราณเนี่ยมันจะมีสี่หู แต่ว่า ไหเนี่ยอีกแบบหนึ่งเป็นไหยุคปลายๆแล้ว ที่บรรจุแล้วก็ฝังตามเจดีย์หรือว่าลอยน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็วันนั้นพอดีผมเอาไหเนี่ยมาเก็บไว้ เอาไหมาเก็บไว้แล้วก็ไม่รู้ว่าอากาศมันร้อนหรือว่าอะไร แล้วก็มันก็ดังปุ๊บ ระเบิดออก ผมก็ไปดู ก็เลยไปเขี่ยออกมาจากที่ไหที่ผมเก็บไว้ แล้วก็จะเห็นมีพระพิมพยา พระ พุทธชินราช แล้วก็พระซุ้มกอ แต่พิมพ์พระซุ้มกอก็อีกแบบหนึ่ง จะเป็นพิมพ์ไม่ได้สวยเหมือนอย่างนี้ จะเป็นพิมพ์ธรรมดามากเลย ข้างหลังจะเป็นเหมือนกับ นูนๆหลังเต่าหน่อยๆนะ แต่ว่าของพระพุทธชินราชจะสวยหน่อย หลัง จะเรียบ นะฮะหลังจะเรียบแต่ว่า เป็นปั๊มโบไอเขาเรียกว่า ใช้ไม้กดเอาหรือใช้อะไรกดที่เข้าพิมพ์เนี่ยแต่ว่าพิมพ์นี่จะคมชัดมากๆเลย พิมพ์ยุคหลังๆมันจะคมชัดแล้วก็สวยพิมพ์ก็เลยเอาลองมาให้ชมกันดู เผื่อจะมีคนรู้จักแล้วก็ชอบไม่รู้ปีไหน แต่ผมเองไม่รู้ปีไหน แต่เพียงแต่ว่า มันอยู่ในไห นะมันอยู่ในไหแล้วก็ฝาไหก็ระเบิดออกมา ผมก็เลย เอาออกมานะครับ ให้ชมมัน 4-5 องค์ให้ FC ผู้ติดตามแล้วก็ท่านผู้ชม ออกมาให้ชมกัน 4-5 องค์นะครับ องค์ไม่ใหญ่มากนะ เล็กๆแต่ว่ามีหน้ามีตาคมชัดมากๆ อยู่ในไหแล้วก็ผมก็เทมามีไม่กี่องค์หรอกในไหอะไหใหญ่ๆแต่ว่าไม่ได้มีเยอะไม่ได้บรรจุเยอะเลย มีบรรจุดินแล้วก็พวกอะไรพวกนี้เขาก็จะเอาใส่เข้าไว้ แต่ผมเองถ้าดูจากตรงเนี้ยเนื้อยังไม่เป็น เขาเรียกว่ายังไม่เป็น เนื้อมะขามเปียกนะครับก็ยังเป็นกระเบื้อง นะครับ บางอันก็จะมีรอย ดำๆอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างแต่ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไร นะครับ ก็จะมีมากัน 4-5 องค์นะฮะ เดี๋ยวจะเอาลงถ่ายรูปไปให้ดูชัดๆนะครับแต่อันเนี้ย ตัวผมเองผมคิดว่า ไม่รู้ถึง100 ปีหรือเปล่า เขาบรรจุมาแล้วก็มาเอามาบรรจุเจตามเจดีย์แล้วก็อาจจะเป็นตามวัดหรือตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอเขาก็เอามาให้ เราก็เอาเก็บไว้พอเก็บไว้หายฟ้าหายระเบิดพอระเบิดปุ๊บเราก็ค่อยๆเอาออกมา แล้วก็ นี่ฮะที่อย่างที่เห็นแต่สวยงามเอามีมา 4-5 องค์นะครับแล้วยังไงถ้าสนใจก็ โทรมาหรือแอดไลน์มาก็ได้นะฮะแล้วก็ติดต่อเข้ามานะครับ ถ้าสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ